เฮ้ยเฮ้ยใครขโมยเครื่องกูวะ
ไม่ใช่
ใครขโมยเครื่องกูวะหยุด
ฟาโรเลดี้พี่ฟาโรเลดี้เลย
หยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้ฟาโรมึงหยุดเอามาดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แม่ง ไปเธอไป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 เออฉันโดดให้โอเค
โอเคโอเคไปเธอไปต่อไปต่อเลย
เธอสามารถกดหุ่นได้อีกทีนึงนะกดหุ่นได้อีกทีนึงเธอ
ได้ตอนจะโดนตีนะ
ใช่ตอนจะโดนตี มันขโมยเครื่องกูอีกแล้ว อะไรเครื่องกูนักหนา แมรี่กลับแมรี่กลับไปลุมหรือเปล่าระวังนะ
มันมีปืนป่ะ ไม่เกชาอุ้มเกชาอุ้ม
แมรี่กำลังจะกลับแมรี่กำลังจะกลับแมรี่กำลังจะกลับระวังแมรี่บ้านเล็ก
เออ
เลิ
เออเขาพาฉันนั่งแล้ว
กขโมยเครื่องกู
ช่วงสตาเด๋อแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน ว้ายแม่ไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame.com เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ UID เท่านั้น พร้อมกับคุ้ม 3 ต่อนั่นก็คือส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด 100 บาท และสามารถนำโค้ด stardewtoon ไปใช้ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ
ความเดิมตอนที่แล้ว
น่าจะเดือนที่แล้วได้มั้ง
มาแล้วมาเธอแมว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 เธอแมวแมว
ตรงเครื่องอ่ะตรงเครื่องอ่ะ ไม่ เอากัดฉัน
แมว ฉันโดนแมวให้
รันไม้พี่
เขาพยายามมาหาฉันน่ะ
ตัวหนึ่ง
อยู่
บอแบะบอแบะ
รันล่อรันล่ออีก
เออ
ฉันโดนใบ
ตัวหนึ่งให้อยู่
เออ
แต่ฉันบล็อกได้ฉันบล็อกได้
เออโอเค
ฉันบล็อกให้เออไป
ฉันหมุนอยู่ฉันไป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 
เออบล็อกให้แล้วบล็อกให้แล้ว
แมวกัดอย่ากัดตอบโอ๊ย
เจ็ด
แมว
ทำไมดิเอาไม่ทันแล้วอย่าพับอย่าพับอย่าพับฉันบล็อกให้
ฉันออกอยู่ พยายามฉันพยายามออกอยู่
เธอไปเลยฉันตายแทนฉันตายแทนฉันตายแทน
อ้าว คือช่วงนี้คิวเพิ่งไปใส่เหล็กดัดฟันมานะคะทุกคนปวดฟันมากแม่งกินข้าวต้มยังเจ็บปากเลยงงค่ะเอาพวกคลิปเก่าไปดูก่อนแล้วกันเนาะ
ขอเปลี่ยนตัวก่อนให้เปลี่ยน skin ก่อนนี่ อุ้ยโคตรเท่
เดี๋ยวเธอเอา skin ที่มันสีทองทองมานะ เหลืองๆทองทองมาน่ะ
หมากลกหมากลกใช่ไหม
ไม่ใช่เหลืองๆทองทอง
สีม่วงเหรอ
หรือว่าเออใช่สีม่วง อันนี้มาใหม่อันนี้มาใหม่
เนี่ย ออกมาพร้อมป๊อปแปะไง
เข้าเซ็ต ใช่
นี่ไง
เธอเอา perk อะไรมาเธอมีขวาไหม
อ้าว
อ้าว
ตัวค่าเริ่มต้นเถอะ
อ้าว ไม่มีขวาเลย
A few minutes later.
ไม่น่านะ เราจะเจอไอวี่ทุกตาไม่ได้ปะ
อุ้ย
ต้องเจอนอตัน
skin เท่ว่ะมันใช้ยังไงนะอ๋อแค่กดใช้ใช่ปะ
อย่ากดนะพี่
อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดใช้ตอนจะตีไม่งั้นเธอจะเจ็บฟรีเธอ
อ๋อตอนจะโดนตีแล้วใส่เสกขึ้นมาบล็อกอ๋อโอเคโอเค
ใช่
อุ้ยเนี่ยตัวที่เหมาะกับเรา
เหมาะกับเธอมาก
ว้ายฉันเจอเกชาชิบหายแล้ว
อย่าเดินไปทางบ้านเล็กนะบ้านเล็กมีแมรี่
เกชาตามฉัน เกชามันปล่อยผีเสื้อมา
เออเธอมีบล็อกไงเธอมีบล็อก
พี่ พี่เสือ
นี่ไงเห็นไหม
นี่แน่เออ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 ฉันรอดฉันรอดฉันรอดฉันไปแล้วฉันไปแล้ว
เอ๋ดีมากเธอ
สุดยอดพี่
ว้าย
กดได้อีกกดได้อีกกดได้อีก
หนูปั่นอยู่
อ้าว
อ้าวเธอโดน terror
ช็อกคืนชีพ
เอ๊ะ
เธอโดน terror เหรอ
ของเธอเปล่า
แจ๊ดข้างหน้ามีแมรี่เธอโดนลุม
ใช่ ไม่ตายฉันเดี๋ยวโอ้ยกูตาย
เธอโดนลุม
เอออย่านะอย่านะอย่านะ
เจซี
สัมภเวสีคืนชีพอ้าว
อ้าวเธอ
ไม่คืน
อ้าว
อะ
ไม่ทันเหรอ
ฉันโดนแทน
ไม่เป็นไรพี่โดนลุมโดนลุมจริงๆแล้วโดนประกบแฟน
ฉันโดนแทน
เออเขามองหน้าฉันด้วยอะ
วิช
จู่ๆก็มีแฟนมิตเฉยเลย
ใช่
อยู่ดีเขาก็ปล่อยลูกตาใส่ฉันน่ะ
มีมีตติ้ง
เฉยเลยอ่ะ
แต่เขาก็ฟันหัวฉันอีกรอบนึงอะ
เออ
เขายืนมองหน้า
อ้าว
เกชามาตามฉันแทนอ่ะเธอ
ฉันแล้ว
ทำไมเขามองหน้าอย่างนั้นน่ะ
เออ เขาปล่อยฉันเขาไม่ซื้อเขาไม่ทำอะไรแล้วเขาไปเลย
เออสงสัยเธอเป็นคนดีเกินไป
อ้าว
โอ้ยจะเป็นคนดีเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยใครขโมยเครื่องกูวะ
หนูต้องไปช่วย
ใครขโมยเครื่องกูวะหยุด
ฟาโรเลดี้พี่ฟาโรเลดี้เลย
หยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้ฟ้าร้องมึงหยุดเอามาดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แม่ง อ้าว
เดี๋ยวหนูไปช่วยให้เดี๋ยวหนูไปช่วย
ฉันกำลังมาเธอฉันกำลังมาฉันกำลังมาฉันกำลังมาครบเท่าไหร่แล้วครบเท่าไหร่แล้ว
ช่วยด้วย มี อีแพนเค้กมาช่วยแล้ว
หนูก็กำลังไป
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
จะเสร็จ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 90 90
พี่คิวหนูไปแตะเครื่องพี่แป๊บนึงพี่
ไปเถอะไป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 
มาล็อกจะตามไปแล้ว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 
ไปเถอะไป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 เออฉันโดนให้โอเค
โอเคโอเคไปเธอไปต่อไปต่อเลย
เธอสามารถกดหุ่นได้อีกทีนึงนะกดหุ่นได้อีกทีนึงเธอ
ได้ตอนจะโดนตีนะ
ใช่ตอนจะโดนตี
มันขโมยเครื่องกูอีกแล้ว อะไรเครื่องกูนักหนา
ฉันรอดฉันรอดฉันรอดแล้วฉันรอดแล้ว
ไอ้นี่แน่มันเป็นอะไรเครื่องกูนักหนาเนี่ย
เอ้า ฉันเจอกีชา
อ้าวอะไรนะกีชาเลยเหรอ
ใช่ฉันเกย์กีชา
กี
จ้า
ตามฉันแล้ว
ชานั่นนะ
มันตามฉันแล้ว
หนูมาปั่นก่อนนะไม่มีใคร
มันตามฉันแล้ว
แมรี่
ปั่น
มันตาม
อยู่กับฉันแมรี่อยู่กับฉันเธอแมรี่อยู่กับฉัน
มันคือชีพนี่แน่นี่แน่ ตาฉันตายแน่
ฉันอยู่กับแมรี่อยู่ฉันอยู่กับแมรี่อยู่
ฉันตายแน่ฉันตายแน่
เธอไม่ตายเธอไม่ตายหรอกมีเพื่อนช่วยอยู่มีเพื่อนช่วยอยู่เธอ
ฉันตายฉันล้มมาใส่หน้าโอ้
อ้าว
หนูเชียร์ไม่ทัน
อ้าว
อ้าว
เดี๋ยวนะแมรี่กลับแมรี่กลับไปลุมหรือเปล่าระวังนะ
มันมีปืนป่ะ ไม่เกชาอุ้มเกชาอุ้ม
แมรี่กำลังจะกลับแมรี่กำลังจะกลับแมรี่กำลังจะกลับระวังแมรี่อยู่บ้านเล็ก
เออ
เลิ
เออเขาพาฉันนั่งแล้ว
กขโมยเครื่องกู โอเคเอาไปเหอะเครื่องนั้นเอาไปเหอะเอาไป
เออ
อยากได้เธอเอาไปเลย
เดี๋ยวหนูซื้อของให้
เออฉันต้องมานั่ง ฉันไม่อยากนั่งแล้ว
อุ้ยแมรี่กลับมาเจอพี่อ่ะโอ้ไม่นะ
ช่วยด้วย
พี่อยู่ไหน
พี่อยู่นี่
เออ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวเราต้อง
พี่หายดีแล้ว
ฟาร์มเงินให้พี่แจ๊สก่อน
ได้เลย
โอ้ยเงินฉันเยอะมากแล้วฉันไม่ได้เข้าเครื่องอีกแล้วไม่ได้ซื้อของเลย
เดี๋ยวลากแมรี่ออกให้นะ
หนูลากเกชาออกพี่เกชาไล่หนูเฉย
แมรี่ก็ยังไล่พี่อยู่เลยอ่ะ
ฉันจะต้องตายแล้วฉันใช้สัมภเวสีคืนชีพไม่ได้แล้วเหรอ
อุ้ยเอาโดนเฉย
ได้พี่ ถ้าอีกรอบนึงได้อยู่
อ่า
เหรอ
ถ้าเหลือแผนหนึ่งเธอกดได้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอ
มันจะเสียทีละครึ่งเสี้ยวหนูอยู่หนูใครไม่ช่วยพี่แจ๊สเหรอคะหนูโดน
แมรี่ยังตามพี่อยู่เลยเนี่ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เลยค่ะ
เออเดี๋ยวพี่โดนไล่อยู่แป๊บนึง
ตายตาย
เพื่อนพี่หมายถึงเพื่อนหมายถึงเพื่อนหมาย
มันจะมีคน
อ๋อมันจะรู้
ถึงเพื่อน
มาช่วยมีคนมาช่วยโอเค
ด้วยไหมเนี่ยมันจะรู้เรื่องด้วยไหม
เพื่อนมาช่วยเพื่อนมาช่วยโอเคโอเคปลอดภัย
ฮิวพี่หน่อยคนดี
หนูอยู่กับเกชาหนูอยู่กับเกชา
ขอแตะหน่อยพ่อแปะ เรามันทีมเหลือง
ถอยเลยพี่
แย่ละ แย่ละ
โอเค
ไอเด็กระวัง
ปัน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 
เกชาเขาสนใจหนูอยู่
ไอเด็กระวัง
ปัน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 
ไอเด็กระวังไอเด็กไอเด็กโดนไอเด็กโดน
เกชาเขาสนใจหนูมากเขาใส่ใจหนูสุดๆ
เธอฉันจะเสร็จแล้วนะเครื่องหนึ่ง
โอ้โอเค
โอ้ โอ้
เออ
เสร็จแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
เอ๊ะ
เสร็จ
เอ๊ะ
ว้าวว้าว
ทันที
เสร็จทันทีจริงเสร็จทันทีจริงทันทีเลยทันทีทันใด
ก็งงเหมือนกัน
ว้าว
มันเสร็จพร้อมกันแบบแปลกๆ
ว้าวว้าว
เออพร้อมกันแบบแปลกๆนะ
ช่วยด้วย
โอ้ย
ไม่ช่วยโว้ย
พี่ช่วยไม่ได้แมรี่ไล่พี่อยู่
หนูก็โดนไล่เหมือนกันพี่
เยียหรอก ขอยาวิ่งเร็วหน่อยค่ะ
พี่โดนไล่อยู่ พี่โดนไล่อยู่
ปืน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 
โอ้ย
ปืน
เปิดประตูไปเพื่อน
สาวน้อย
เธออยู่ไหนกัน
เปิดประตูต่อไป
หนูอยู่กับหนูตรงประตู
ฉันอยู่กับแมรี่เอาแล้วมึงไม่เปิดประตูให้กูหน่อยแล้ว
ไป
เพื่อนประตู
รันนี่รันปะเนี่ยนี่รันปะเนี่ย
เปิด
ไหนช่วยหนูเอง
เลยเพื่อนเปิด
อยู่หน่อยอยู่หน่อยอยู่หน่อย
ไม่ได้ตรงพี่หิวไม่ได้หนูต้องซื้อเหล้าให้พี่
เออเปิดแล้วออกแล้วออก
หรอต้องซื้อเหล้าเหรอเท่ากับแช่งหรือเปล่า
พี่หนูเป็นเด็กหนูกินซื้อให้พี่ไม่ได้หนูเป็นเด็ก
ให้เหล้าเท่ากับแช่งนะโอ้ยนี่
ว้าย
พี่แจ๊ด
เด็กกว่า
ว้ายตายแล้วว้าย
สั่งเหล้าเนี่ยตรงตู้มือถือ
สั่งเหล้า
โอ้ยมีคนเทมาเฮ้ยเกชาอยู่นี่เกชาอยู่นี่
เลื่อนลงมา
อยู่นี่สองคนเลยอยู่นี่สองคนเลย
ตังค์ไม่พอไม่ตังค์ไม่พอ
ออกประตูได้พี่ตาม
ออกประตูได้แล้วตรงนี้ออกประตูได้แล้ว
ไป
หนู เต้นพี่เย่
เนี่ย
แย่เตางอยเตางอย
เธอกด sprint ไหม
ตาต้องยอย
ฉันอยากกดแต่ฉันไม่อยากกดอ่ะ
มันมีปุ่มอะไรให้กดไหมเธอลองกด sprint เล่นดูไงเผื่อรอบหน้าได้ใช้เธอ
อี
ทางนี้พี่
ผิดทางเธอผิดทาง
ตาแดงพี่ตาแดงพี่
ฮันเตอร์ตาแดงฮันเตอร์ตาแดงเธอล้มได้เลยนะ
ไม่รู้สาม
เออ
ทิ้งล่างเงา
สุดยอดพี่
ไปแล้ว
ไปเถอะ
รอดได้ไงวะ
รอดสิมันมาประตูฉันหมดเลยไปฉันตกใจหมดเลยว่ามันมาทำอะไรกัน ฉันตกใจมากนะ
ก็งง
ก่อนอื่นเลยเกมจบคนไม่จบมันยังไงคะนางฟาโรเลดี้
อะไรเหรอคะ
มันเป็นอะไรมันขโมยเครื่องปั่นฉันจังเลยเนี่ยฮะทั้งเกม
อะไรอ่ะพี่เด๋อก็ไม่ได้ปั่นเครื่องนั้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ปั่นสิทำไมฉันจะไม่กลับไปปั่น
ก็ตรงนั้นน่ะเห็นอยู่ชัดๆอะว่าโดนไล่อยู่นี่นา
ก็คือลากออกไปแล้วแล้วจะกลับไปปั่นเข้าใจไหมสุดท้ายฉันก็กลับไปปั่นอยู่ดี
เหมือนคลิปที่ดองไว้แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาตัดอยู่ดีใช่ไหมคะ
อันนี้มันคนละมักกะโรนีกัน
โวยวายมากเดี๋ยวเหล็กดัดฟันบาดปากเลยค่ะพี่เด๋อ ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ